สาธุเอาเดี๋ยวฟังหลวงปู่เด้อหลวงปู่จะบอกอะไร หลวงปู่จะอวยพรให้พวกเรานะครับนะพนมมือไว้เด้อพนมมือไว้รับพร นะครับ นะ พนมมือไว้รับพรนะครับจากหลวงปู่นะครับ เนาะต้องขออนุญาตนะครับ ท่านที่อยู่รอบนอกเชือกแดงก็อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อนะครับเดี๋ยวอากาศจะไม่ ถ่ายเทเอานิมนต์ครับหลวงปู่ครับ
โอ้ยวางกันเนาะไป คันคันคันว่าคำเน้นกันได้คำเดียวสลุ่มสลุ่มไปคือ
สลุง
คำอื่นกับบ่ได้เลยโต้หน้าเที่ยวหน้า ก็ ถามไปคือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ก็ดับไป มีวิญญาณคล้องก็ตามบ่มีวิญญาณคล้องก็ตาม เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปยุ่งสิ โลกของเฮาก็คือกัน บางเทื่อก็เจริญบางเทื่อก็ เกิดขึ้นบ่เจริญ มัน สภาวะของโลก ก็จะเริ่มร้อนแห้ง ทั้งอากาศทั้งคนแต่อดทนเรา ตั้งแต่กับบ่อนประสบอารมณ์กับอดทนเราปฏิดีไปดอก อันอันอันลำบากในพศเจ็ดสิบสาม
เป็นอย่างน้อหลวงปู่พศเจ็ดสิบสาม
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบตุลา ก็น้อยๆก็ที่น้ำที่ท่วมไปมากจะเดือดจังใดกรุงเทพก็ที่ท่วม
สามสิบตุลาน้ำสิท่วมกรุงเทพด้วยพี่น้อง
พศเจ็ดสิบสาม อันพระล่มเป็นปัญโยสูงอยู่หลังบ้านท่วมครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้จนนครกรุงเทพมาเกิดกระดิตาลม น้ำเจ้าพระยากระดิท่วม บอกหลายเทียบอกเขาไม่โยพี่ห้องตะเคียนมัน เขาไงเด็กก็บอกมาเด็กโอ้ย แง่ก็อยู่กรุงเทพอยู่ <laughs> ว่าพศเจ็ดสิบสามโตไผโตมันเด้อ
โตไผโตมั่นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเจ็ดสิบสาม
อันโตมือกับ สีสุสอคือโต
สีสุขสอ สาธุ เนี่ย